พามาชมแปลงผักข้างๆค่ะ แปลงผักเนี่ยก็มันแน่นเนาะก็ ปลูกรวมๆกัน อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะ เราก็มี มะเขือปลูกแซมไว้บ้างนะคะ ปลูกเอาไว้ทานนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย อันนี้ก็มะเขือเทศ ผักสลัด ผักสลัดก็ช่วงนี้ใกล้หมดหนาวแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยสดชื่นสักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีบรอกโคลีก็ใกล้หมดหนาวแล้วเราปลูกช้าไปนิดนึงนะคะ เรามาดูตรงแปลงบรอกโคลีนะ เราปลูกอะไรบ้าง วันนั้น แปลงโน้นนะคะ แปลงโน้นเป็นผักขมนะคะ เป็นผักขมกระ แปลงโน้นมันเต็ม ก็เลยเอามาจิ้มจิ้มเห็นไหมคะ อันนี้คะน้า คะน้าตัดกินไปเมื่อเช้านะคะ ปลูกแซมๆกันนะคะ เราก็ปลูกระหว่างนี้เนาะ ก็คือกว่าบรอกโคลีเขาจะให้ผลผลิตเนี่ย คะน้าก็ได้ก่อนนะคะ เราก็ตัดกินไปก่อน อันนี้ก็ผักชี เห็นไหมคะ ปลูก ปนๆกันแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคะน้า เป็นแปลงผักคะน้า เราก็แซมด้วยผักชีนะคะ ผักชีเป็นกระจุกเลย เพราะว่าเราเพาะใส่ ถาดหลุมไว้นะคะ พื้นที่มันเล็ก แต่เราอยากมีผักหลายๆอย่างเอาไว้ทานนะคะ อันนี้ก็เป็น กะหล่ำปีกะหล่ำปีตัดไปหลายดอกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ได้แขนงมากินสัก2รุ่นได้ละ เพราะว่าปกติกะหล่ำปีเขาจะขึ้นแน่นเนาะเขาจะกล้ามใหญ่เหลือเกิน อันนี้รอลุ้นนะคะเนี่ยว่า บรอกโคลีจะ มีดอกให้เราหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีดอกก็เก็บใบกินเหมือนคะน้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้าเหมือนกันค่ะ คะน้าโดยใช้หว่านเมล็ด หว่านผสมกับผักชี เราก็จะปลูกแบบนี้นะพื้นที่น้อยมากๆเลย นี่ก็มี นี่ เอามาฝังเอาไว้เฉยๆนะคะ อันนี้เป็น อะไรนะสะระแหน่นะคะ ใครจะทำเป็นชาสะระแหน่ก็ได้นะ เราปลูกเอาไว้บนโต๊ะเนี่ยเยอะมาก สะระแหน่เยอะมาก เอาไปเป็นชาสะระแหน่ก็ได้นะ ใส่สะระแหน่ไป แล้วก็ใส่น้ำร้อนไป นี่อันนี้ยังไม่มีที่ปลูกเลย ขึ้นช่ายนะคะ เห็นไหม เราก็มาแหมะๆเอาไว้นะคะ แล้วนี้ผักชีลาว เอ๊ะ ไม่ใช่ผักชีลาว ผักชีใบเลื่อย เริ่มออกดอกแล้ว บางคนเขาก็บอกว่าให้ตัดดอก ตรงนี้ออกนะคะ แล้วมันจะมีต้นขึ้นนะคะ แต่อันนี้คือแนนจะอยากได้เมล็ดเนี่ย เอาเมล็ดมาโรย นี่ก็ปลูกผักชีลาวแซมๆนะคะ เพราะว่าผักชีลาวเขาไม่ต้องการแสงแดดมากนะคะ เห็นไหม ผักชีเหลือเนี่ยก็เอามาหมกๆเอาไว้ อาจจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ารับรองว่ามีกินแน่นอน อันนี้เป็นแปลงเคลนะคะ ปลูกผักเคลเอาไว้ประมาณ 20 กว่าต้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคะน้าหมดรุ่นแล้วสามารถเด็ดเคลกินได้เลย นี่ก็สวิตชาร์ดเอาไว้ ปั่น ได้ นี่นะคะ มีพื้นที่ประมาณนี้ มันก็ใหญ่พอสมควรนะ ประมาณสักครึ่งงานได้นะ แต่ว่า เราก็อยากมีผักหลายๆอย่างเอาไว้ทานเนาะ มีมะเขือ ช่วงนี้ใกล้หน้าร้อนแล้วนะ ใกล้หน้าร้อนแล้วก็ต้องเริ่มหาอะไร ที่มันทนร้อนได้บ้าง อันนู้นก็เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่า เข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเนี่ย เขาจะมีลูกให้เราหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะ มะเขือสายพันธุ์ต่างๆ เราก็ไปซื้อพันธุ์มาปลูกนะคะ อันนู้นก็จะเป็นเขาเขียนเอาไว้นะมะเขือเต่าม่วง อันนี้เป็นมะเขือเต่าขาวออกดอกแล้วนะ เหมือนต้นมันเหลืองๆนิดๆนะคะ เหมือนขาดสารอาหาร เห็นไหมเราก็คงปลูกได้สักประมาณสัปดาห์หนึ่งได้นะคะ มีมะเขือจานม่วง มะเขือยาวม่วงนะคะ เดี๋ยวต้นเขาก็จะเริ่มโต เนี่ยเราปลูกมะเขือเทศเอาไว้ มะเขือเทศราชินีนะปลูกเอาไว้ ที่เราปลูกไว้เนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณ5กระถาง อันนี้ปลูกในกระถางนะคะ เพราะว่าตอนนั้นนะหมักดินไม่ทันไง จะเอาดินมาใส่นี่มันก็แบบโอ๊ยไม่ได้ละ ปลูกในกระถางเลย มะเขือเทศเราก็ อันนี้นะ เด็ด ใบออก เด็ดใบออกนี่ทุก ต้องบอกว่า ติดทุกดอกเลย ตอนนี้เดือนกุมภาอากาศยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เข้าเดือนมีนานี่เริ่มร้อนแล้ว เห็นไหม ลูกดกมาก รดน้ำ แล้วก็มีบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้างนะคะ และนี่พืชฤดูร้อนที่เราวางแผนไว้ก็จะเป็นบัตเตอร์นัทค่ะ ตระกูลฟักทอง เราเอาฟักแมวมาปลูกที่บ้านเราด้วย แต่อากาศร้อนไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะ คงปลูกครั้งแรกเหมือนกันนะคะ